นะครับทำไมบางคนถามว่าทำไมไม่เอาพี่ต้าภาคซุปอัพ
ครับ
สกัดดาวรุ่งนะครับ เพราะว่างานมันเยอะละ
ค่ะ
งานประจำสัปดาห์มันเยอะกว่าเราอีกนะครับ
เขาก็สลับกับพี่พันธ์ที่คลองห้านี่แหละ
ใช่
อ่า
สองคนนี้งานมันเยอะ
ครับ
ไหนจะเป็นไอ้นี่อีกอะฮูนิแกนบอลไทยอีกอะใช่ไหมอ่าไอ้ตอนนั้นมีเรื่องทั้งวัน
อะไร อ่า อ่า
เออเออาเออาดักตีรถขนนักแข่งนักกีฬาอ่าไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาอ่าขนองตัวนี้แต่แต่ไม่ทำร้ายนะ เอาแบบน้ำสาดเบาๆอะไรอย่างงี้ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรอย่างงี้ให้มันมีอรรถรสเอออรรถรสตัวนี้ไม่ธรรมดา คุณถาปณีเอศรีชัยอ่ะที่ดำน้ำอ่ะเออแม่งแจ้งเกิดเลยดอกนั้นน่ะ เสือกทะเลาะกับไอ้เชษไอ้เหี้ยเลยไม่ได้ทำต่อเลย <laughs> ตอนหลังมาเคลียร์ใจกัน
อ่าเจ้าของรถครับพิชิตพงศ์บุญทริกชาติครับ
<laughs> โอ้ยกว่าจะ
นักขับเจษฎาลี้หยงครับ
กว่าจะเคลียร์ใจกันได้จำได้ไหม
อ่า
<laughs>
เห็นบอกวันนี้จะมา
ไอ้ต้าเหรอเอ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 อเรื่องของมันเลยเรื่องของมันเยี่ยม
อ่า สวยครับช่างกล้าชลบุรีทีทีโชกัปเจษฎาลี้หยงครับ
ผมก็ไปถ่ายรายการ XO Autosport ที่อู่ช่างกล้านะ
อ่า
ขับรถโตโยต้าของบริษัทไป
อืม
จอดรถยังไม่ทันเอาของอะไรลงหมดช่างกล้องอ่ะหาไม่ทีรถหายไปอยู่ในห้อยแล้ว
ครับ <laughs> ทำอะไร
<laughs> ไม่รู้ลูกน้องเห็นโตโยต้าแม่งจะจับโมหมดเลย
<laughs> เออ
ไม่ใช่สี่ขอรถที่ออฟฟิศเลยรถบริษัท
เรียกว่าบริการดีฮะ
นี่ชิบหายกลับมาคุณแอมเบิลควันดำทำไงวะ
<laughs>
ไม่ได้ฮะรถบริษัทช่างช่างกล้าต้องเว้นไว้คันนะฮะ
บริการรถ บริการรวดเร็วมาดูครับเจษฎาลี้หยงครับช่างกล้าชลบุรีทีทีชกอัพเข้ามาด้วยเวลา เก้าจุดสามศูนย์เจ็ด ฮะ
เฮ้ยดูดีดูดีแต่มันไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ช่างกล้าแต่โอเคอยู่โอเคอยู่วิบวับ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 
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
ขอลองกันบ้านหน่อยโอเคกัน